พระสมเด็จวัดระฆัง พระซุ้มกอ กำแพงเพชร พระรอดลำพูน พระนางพญา พิษณุโลก พระผงสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี รวมเป็นชุดเบญจภาคี เซียนท่านทั้งหลาย บอกว่ามีพุทธคุณสูง ล้ำค่า อานุภาพเข้มขลัง สาธุ สาธุ สาธุ